ค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเมนูทอดไข่ใส่ผักหวานนะคะ เดี๋ยวเราไปตอกไข่ใส่เลยค่ะ
ของลูกชายเป็นคนเดียวกับอีหยองนี่แหละเดียวกันของเดียวกัน ปุ๊บบักนี่นะ
ทอดกันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทอดไข่ใส่ผักหวานค่ะ